หล่อมาดละมุนอบอุ่นละลายใจ อีแชมิน Lee Chae Min ดาวรุ่งเกาหลีใต้ที่กำลังฮิตสุดขีดทุกคนต้องหยุดนิ่งไปพร้อมกันเมื่อเห็นความสุขของเขาในซีรีส์ล่าสุด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเขามาจากไหน และทำไมเขาถึงกลายเป็นพระเอกที่ทุกคนต้องการคบหา มาพลิกถึงชั้นสุดของความลับกันเถอะ อีแชมิน ดาวรุ่งที่กำลังฉายแวว อีแชมิน Lee Chae Min หนุ่มดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้กำลังประสบความสำเร็จอย่างมากจากผลงานล่าสุดในซีรีส์ Bon Appétit Your Majesty สองพันยี่สิบห้า ในบทบาทพระราชานักชิมที่ละมุนใจทำให้เขากลายเป็นหัวใจของแฟนซีรีส์ทั่วโลก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเส้นทางของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย และมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ ประวัติส่วนตัวที่น่าสนใจ ชื่อ อีแชมิน ชื่อเกาหลี ชื่ออังกฤษ Lee Chae Min บ้านเกิด เกาหลีใต้ วันเกิด สิบห้า กันยายน สองพัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร สูงสุด perfect สัญชาติ เกาหลี อาชีพ นักแสดง อินสตาแกรม แอล ซี เอ็ม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช แอล ดอท ซี ดอท เอ็ม เส้นทางการแสดงที่น่าทึ่ง อีแชมินเริ่มต้นเส้นทางการแสดงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยซีรีส์ High Class แต่เขากลายเป็นที่รู้จักกว้างขวางจากซีรีส์ Crash Course in Romance สองพันยี่สิบสาม ที่ทำให้เขาพุ่งขึ้นเป็นดาวรุ่งอย่างรวดเร็ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเขากำลังศึกษาอยู่ที่ Korea National University of Arts สาขาการแสดง สถาบันที่มีชื่อเสียงของเกาหลีใต้นี้เป็นสัญญาณว่าเขามีศักยภาพที่จะเติบโตอีกมาก ชีวิตส่วนตัวที่น่าสนใจ นอกจากผลงานการแสดงแล้วชีวิตส่วนตัวของอีแชมินก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นการคบหาดูใจกับนักแสดงสาวรยูดาอิน ริอูดาอิน ผู้ร่วมแสดงใน Crash Course in Romance ซึ่งทำให้แฟนๆติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างใกล้ชิด แต่คุณคิดว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อผลงานของเขาอย่างไร ผลงานและรางวัลที่โด่งดัง High Class สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานการแสดงเรื่องแรก Crash Course in Romance สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ที่ทำให้เขาพุ่งขึ้น Bon Appétit Your Majesty สองพันยี่สิบห้า ผลงานล่าสุดที่กำลังฮิตสุดขีด นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลหลายแห่งเช่น Best Couple Award ใน KBS Entertainment Awards สองพันยี่สิบสาม และ Most Influential New Actor ใน Brand Customer Loyalty Awards สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและความนิยมของเขา คำถามที่ท้าทาย แต่คุณคิดว่าเขาจะสามารถรักษาความนิยมนี้ไว้ได้นานแค่ไหน และเขาจะเลือกบทบาทที่แตกต่างกันอย่างไรในอนาคต มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ดูสิ